เลยอยากจะขอไปเรื่องพระอุปคุตอะไร่อนเรื่องอนเรื่องเรื่องพระอุปคุตน่าจะเรื่องสั้นครับคือผมออกจะแปลกใจครับว่าในพจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลสารของท่านอาจารย์เนี่ยก็มีพระเถระสําคัญในยุคพระโจมาราชครบถ้วนเลยไม่ว่าพระเนี่ยครับโมคคริบุติสัเถระมหินทเถระโสนเถระอุตตเถระแต่เหตุใดไม่มีพระอุปคุตเถระอยู่ในพจนานุกรมเล่มนั้นครับคือถ้าพูดแบบภาษาสมัยใหม่ พระอุปคุตนี่เทียบกับพระเถระอื่นแล้วก็เรียกว่าพระอุปคุตนี่เป็นบุคคลเชิงตำนานส่วนองค์อื่นนั้นเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์เราก็บุคคลในประวัติศาสตร์ไว้ก่อนจนบุคคลในตำนานนี้มันไม่มีความแน่นอนแล้วก็คนไทยเนี่ยกลับชอบคนในตำนานเหตุที่ชอบสันนิษฐานว่าเป็นเพราะว่าเป็นเรื่องคนไทยชอบอิทธิฤทธิปาฏิหารก็เลยพระอุปคุตก็เลยมาอยู่ใน ความทรงจําคนไทยมากกว่าพระที่มีความสําคัญในประวัติศาสตร์ใช่ไหมอาอาจจะอย่างนี้อเดี๋ยวอาตมาเล่านิดหนึ่งว่ามันเป็นยังไงคือพระอุปคุตเนี่ยอาจจะมีเช่นอย่างในปฐมสมโพธิซึ่งปฐมสมโพธิเนี่ยเป็นหนังสือประเภทตำนานแล้วก็จะพนันนาเชิงวรรณคดีมากกว่าที่จะมุ่งในทางข้อเท็จจริงอันนี้ในคำพีเองเนี่ย พระอุบคุตเนี่ยมีชื่อปรากฏอยู่ในคัมภีร์สักสองแห่งเท่านั้นเองนะหนึ่งก็ในคัมภีร์ยวยากรณท่านก็พูดเชิงว่าพระอุบคุตเนี่ยเก่งในเรื่องปราบมารใช่แล้วก็อีกแห่งหนึ่งในคมภี์ชันดีกาก็พูดในเรื่องเนี้ยเรื่องเรื่องที่เกี่ยวกับว่าท่านเก่งในเรื่องแก้ไขปัญหาจากการที่มารจะรังแกอะไรพวกนี้รวมแล้วก็คือพระอุบคุตเนี่ยมีชื่อในเรื่อง อธิธิริษปฏิหารได้เฉพาะกรรมานและทีนี้เรื่องมันโยงไปหาพระเถระว่าในคำพีเนี่ยอีกองค์หนึ่งซึ่งก็ไม่ใช่เป็นพระในเชิงบวชศตร์แต่ก็มีชื่ออยู่ในคำพีในเชิงตำนานชื่อพระอินทคุตนะอาจจะเกิดความสับสนกันระหว่างพระอุปคุตกับพระอินทคุตพระอินทคุตตะเนี่ย ก็มีชื่อในทางแก้ปัญหามารปราบมานกั้นมารก็คือเรื่องตำนานตอนนี้จะมีบอกว่าพระพระเจ้าอาโศกมหาราชนะพระเจ้าอาโศกมหาราชเนี่ยตอนหนึ่งตอนที่นับถือพุทธศาสนาแล้วเนี่ยนี่ตอนหนึ่งก็ได้ถามพระว่าคําสอนพระพุทธเจ้ามีเท่าไหร พระท่านก็นตอบว่ามีแปดหมืสี่พันวัรรมขันนี่พระเจ้าโศกมหาราชในพระความที่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าแล้วก็อยากจะทำบุญกุศลให้ยิ่งใหญ่พอได้ยินว่าพระธรรมมีแปดหมืสี่พันวัธรรมขันก็เลยอู้อย่างนี้เราสร้างวัดแปดหมื่นสี่พันวัดก็เลยเอาเลยตกลงว่าสร้างวัดให้เท่าจำนวนพระธรรมขันแปดหมื่นสี่พัน แล้วก็คณะสงฆ์ก็ตั้งพระชื่ออินทคุตเนี่ยพระอินทคุตเถระให้เป็นพระดูแลการก่อสร้างของพระเจ้าอาโศกเนี่ยโดยเฉพาะที่วัดที่อโศกกราม <c oughs> คือที่อโศกกรามก็เป็นวัดของพระเจ้าอาโศกมหาราชก็สร้างวัดในชุดแปดหมื่นสี่พันนีด้วยพระแน่นอนว่าวัดที่อโศกกรามเนี่ยก็ต้องยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะเป็นวัดของพระเจ้าแผ่นดินเองแล้วก็เลยพระอินทคุณนี่ก็ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ดูแลการก่อสร้างอันนี้นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ว่าท่านก็ดูแลจนกระทั่งสร้างเสร็จในกี่ปีจําไม่แม่นและสามปีหรือเจ็ดปีอะไรเนี่ยสร้างจนเสร็จอันนี้ก็พระอินทคุณนี่ก็มีชื่อในเรื่องมาดูแลเรื่องงานการใหญ่ๆเช่นงานบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุมารมันจะมาลังควานท่านก็ไปป้องกันปราบมารกันมันอะไรพวกเนี้ยอินทคุณองค์เนี้ยน่าจะมาสับสนกับชื่อพระอุปคุตเนีพร,พระอินทคุณมีในประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับมีในข้อนในจำนานที่มั่นคงกว่ามั่นคงกว่าพระอุปคุณพระอุปคุตค,คือหมายความว่ามีชื่อในคำพัตถกถาด้วยอย่างอัตถกถาวินัยมัง ชื่อว่าสมัตปาสาทิกาก็มีนามพระอินทขุตที่ว่าเนี่ยซึ่งเป็นภาษาบาลีเป็นภาษาบาลีส่วนพระอุปคุศนอยู่ไหมเป็นสันสกฤตใช่ไหมครับไม่ไม่ก็มีในบาลีแต่ว่ามีน้อยแห่งแล้วก็มีพูดแค่พูดถึงนิดหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่านามท่านเพี้ยนไปเพราะพูดต่อต่อกันมาพระอินพระอินทขุศจะมีมากกว่าอินทขุตนี่แหละมีมากก่อจะมีมากกว่าคืออินทขุศนี่มีเรื่องวิลาวเลย ว่ามีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้วพระอาหารหันต์ทั้งหลายได้มอบหมายหน้าที่ให้พระอินทคุตเป็นผู้ดูแลการก่อสร้างวัดอะไรเนี่ยมีแต่พระบรกคุณนี่พูดถึงในคำพีนิดหน่อยแล้วก็พูดแค่ว่าท่านเก่งในเรื่องแก้กปัญหามารการรังควานของมารอะไรเงี้ยก็พูดแค่นี้เองคือพูดถึงไม่มีเรื่องไม่มีเรื่องราวมีแค่พูดถึง แต่อินทคุตนะั้นมีเรื่องราวเล่าเลยต่างกันแล้วก็อินทคุตนะก็หมายความมีเรื่องราวในคำภีที่เป็นขั้นต้นกว่าเช่นอัตถกถาแล้วก็เรื่องราวก็มากมาในมหาวงก็มีเรื่องเนี้ยเรื่องที่ท่านดูแลการที่มาจะเข้ามาลังควานกันมาในต่างๆในการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเปงานใหญ่เลยพอนทั้งที่ อินเดียทางชมพูทวีปและที่ทางลังกาทวีปเรื่องมันยาวคนนี้ก็รวมแล้วก็คือเรื่องของพระพระอินทคุตเนี่ยก็มีเรื่องมากในคัมภีร์ก็น่าจะเป็นองค์เดียวกับพระอุปคุตนี่แหละแล้วอุปคุตนี่ก็คือนามท่านอาจจะเลื่อนมาแล้วก็พอมาถึงเมืองไทยเพราะคนไทยนี่ คงจะชอบเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหารมากกันเลยชอบพระอุปคุต <c oughs> คือบังเอิญกระแสที่เลื่อมใสศรัทธ,ธาพระอุปคุตมากเนี่ยนะครับมาจากทางล้านนาคือภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ,บคนทางละแวกเชียงใหม่เชียงรายพวกนั้นรับรับแนวนี้มาจากพม่าอีกทีนึงจนที่เชียงใหม่เนี่ยในตัวเมืองเลย,เยมีวัดอุปคุตอยู่ อยู่อย,อยู่อยู่ใกล้ใกล้่าไนบาซาอะไรนะไนบาซาเลยนะครับคงจะมาจากแถววิติริศปาฏิหารปราบมารเก่งแล้ว,แล,วแล้วที่พมา่าผมก็ดินว่าโอ้โหบูชาพระพุทคุถกันมากเลยนะครับถา้าตามที่ผมได้ยินมาเนี่ยเขาถือกัน,นยังไงครับเขาถือว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยถูกเทวบุตตมารรบกวนอยู่ตลอดเวลา ทุกยุคทุกสมัยมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะครับเ,นะเพราะอย่างนั้นในเมื่อมีเทวบุตรมานรบกวนผู้สารมาตอลอดเวลาแม้สมัยพระพุทธองค์ยังมีพระชนชีพอยู่เนี่ยจึงจําเป็นที่จะต้องมีผู้ที่มีอิทธิปฏิหารเพียงพอที่จะรับมือกับเทวบุตรตมานหรือพญามารได้นะซึ่งในยุคพระเจ้าโศกก็มีพระอุปคุตนี่แหละเป็นหลักนะครับแต่ที่นี้บังเอิญต่อๆมาเรื่อยๆจนถึงยุคปัจจุบันเนี่ย พระภิกษุในยุคปัจจุบันนี้ก็ไม่มีปรากฏว่าผู้ใดมีที่ปฏิหารเพียงพอเลยต่อต้านฤทธิ์ของเทพบุตรมาหรือพิยามานไม่ได้เลย,เรยพระพุทธศาสนาเลยเลยเหมือนกับแลกลงเรื่อยๆเสื่อมลงเรื่อยๆถูกถูกอิสลามบ้างคริสต์บ้างย่างชิงมวลชนไปมากมายแล้วพุทธแลกลงเรื่อยๆนะครับก็เลยเป็นที่ทําให้คนสนใจสนใจว่าน่ากลัวพุทธศาสนาจะต้องมีผู้มีทิ่เิือหนามามาช่วยปกป้องรักษาศาส,สนาแบบอุปคุตบ้าง เพราะอย่างนั้นเนี่ยครับคิดชัดเดียวครับเลยเลยอยากนิมนต์ท่านอาจารย์เลยว่าถ้าจะทำพระพุทธเจ้าในกรมแก้ไขเพิ่มเติมครั้งต่อไปจะเติมทั้งพระอุปคุตและพระอินทคุตได้ไหมครับพระอินทคุตนี่ผมไม่เคยได้ยินเลยครับไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยก็ได้แหละมีหลักฐานดีกับพระอุปคุตอาจารย์จะเติมในการแก้ไขไว้ดูทีคือหมายความถ้าจะให้สมบูรณ์มากมายเชิงตำนานอะไรอะไรด้วยก็ใส่ด้วยแต่ทีนี้ว่าเรื่องว่าการปราบมารสาคัญเนี่ย มองสองชั้นนะอย่ามองชั้นเดียวที่โยมว,ว่าว่าเออในสมัยพุทธศาสนารุ่งเรืองได้มีพระที่มีฤทธิ์ปราบมาเนี่ยพระปราบมานี่เป็นพระรองนะต้องมีพระที่เป็นหัวหน้านำเป็นผู้นำทางธรรมะทางปัญญาก่อนเนเป็นหลักพระปราบมานี่มาช่วยเป็นตัวเสริมใช่ไหมเลยพอน นะถ้าไม่มีพระโมคคัลีบุตรติสเถระไม่มีพระมหินเทเถระซึ่งเป็นบุคคลในบทติศาส์และเป็นผู้นำในทางปัญญาทางธรรมะเนี่ยพระอุปคุตจะมาช่วยอะไรได้ใช่ไหมไปไม่รอดหรอก <สา S 2> จะมีตาฤทธิ์มีแต่มารป,รปราบมารอย่างเดียวไม่ไหวหรอกนะมันมารมันมาก็คือว่าเป็นตัวประกอบเนะเป็นตัวหลังควานไงเรียกว่าตัวหลังควาน ทีนี้ท่านมีแล้วมีพระมหินเทเสละมีพระโมคขลีบุตริสเสละเป็นหลักให้แล้วแต่ทีนี้พระอุปคุตก็มาช่วยปราบมารเรื่องงานก่อสร้างงานอะไรงานฉลองพระธาตุอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยคือเรื่องเรื่องเกี่ยวกับชาวบ้านถ้าเทียบสมัยพุทธกาลก็จะเห็นว่า พวกเก่งธุรการเนี่ยเขาเรียกว่าพวกเก่งฤทธิ์ยมพอเข้าใจไหมงานธุรการเนี่ยเรียกว่าเรื่องฤทธิ์อฤทธิ์อ่าเรื่องฤทธิ์คือการจัดการแก้ไขปัญหาตัดเลยตัวไปแต่พวกตัวเนื้อหาทางปัญญาเนี่ยต้องมีอยู่เหมือนอย่างสมัยพุทธกาลอครสาวกข,ของพุทธเจ้ามีฝ่ายขวาฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาภาษาศริบุตร เอตัทคาทางปัญญาธัรมโมคลานะเอตัทคธาทางฤทธิ์ใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วบุคคลไหนที่สําคัญน่ะที่จะให้พระศาสนาอยู่ได้แท้จริงภาษาลิบุตรใช่ไหมทางภาษาลิบุตรเลยพระมโมคลานี่เป็นรองมาตมมาช่วยงานธุรการไงก็ต้องมีพระที่เก่งธุรการด้วย ถ้าไม่มีพระที่เก่งธุรการมันก็ไปไม่ค่ยได้เหมือนกันนะงานพระศาสนานนแก้ไขปัญหาแก้ไขพวกมาบังควานเบียดเบียนอะไรต่างๆเหล่านี้ต้องจัดการได้เก่งจัดการเก่งธุรการจัดการเนี่ยพระพวกนี้เรียกว่าพระที่เก่งฤทธิ์เพราะจะเห็นนั่นเลยพอนี่ต้องมีพระที่เป็นหลักทางปัญญ์ยากับผมได้รับข้อมูลจากหนังสือพจนนุกรมพุทธศาสตร์ของท่านเจ้าคุณนะครับเรื่อร้อ,อ ว่าผู้ที่เป็นต้นดําริให้เผยแผ่พุทธศาสนาออกไปห,หลายๆประเทศเนี่ยจนมาถึงประเทศไทยบ้างศีรางกาบ้างเนี่ยก็คือพระโมคคิริบุติสเทระนะครับอ๋อไม่ใช่โมคันคาลานะนี่โมคคิริบุติโมคคิริบุติสเทระอันนี้ข้อมูลจากหนังสือพระจนะกรมะนะครับท่านอาจารย์เขียนไว้ชัดเจนว่าผู้ที่เป็นผู้ที่มีความดําริหรือเป็นต้นคิดจะส่งพุทธศาสนาออกไปนอก ออกไปนอกอินเดียเนี่ยนะครับจนมาถ well ึงไทยหรือสิ่งตาเนี่ยเป็นพระโมคคลีบุตริเทระเพราะอย่างนั้นที่ท่านส่งออกไปเก้าสายเนี่ยเป็นความดําริของท่านทั้งนั้นเลยเพราะท่านเป็นประธานสง์ในยุคนั้นท่านเป็นประธานจัดสังขยานะครับแต่เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ครับผมออกเที่ยวตะเวนทั่วประเทศไทยค้นหารูปปั้นรูปหล่อของพโมคคลีบุตริศเทระผู้เป็นต้นคิดให้นำพุทธศาสนามาถึงประเทศไทยหารูปปั้นรูปหล่อของพโมคคลีบุตริศเทระแม้แต่หนึ่งองค์หาไม่พบครับ ที่วัดพระปฐม JD, เมจดีดูเหมือนจะมีดูเหมือนนะครับดูเหมือนจะมีรูปหล่อรูปปั้นของพระโสนเทระกับอุตรเทระซึ่งจริงๆแล้วเป็นบริวารที่ที่พระโอกระวะส่งมาเท่านั้นเองทําตามคําสั่งเท่านั้นเองส่วนวัดอโศกการามที่อยู่สมุทรปราการน,น,นะครับผมเข้าไปตรวจสอบโดยละเอียดคุยกับพระผู้ใหญ่ในนั้นก็มีรูปปั้นพระโสนเทระ พระอุตระเถระและพระอุปคุตเถระแต่ไม่มีพระโมคคิริบุติสเถระอีกผมเลยนนึกในใจว่าคนไทยนี้หลงลืมพระสําคัญรูปนี้กันไปเสียแล้วเมืองไทยจะไม่มีพุทธศาสนาเลยถ้าไม่ได้พระรูปนี้เนี่ยครับเราอยากฝากไว้ในไว้ไว้ใน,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 นที่บันทึกเทปแล้วกอ็อาจจะพิมพ์ในหนังสือเลยว่าขอให้ช่วยกันสร้างรูปเหล่ารูปปัน้นพระโมคคิริบุติสัตเถระหน่อยเถอะไม่อย่างนั้นคนจะลืมชื่อท่านไปหมดไม่รู้จักว่าท่านเป็นใครท่านเป็นคนนำพุทธศาสนามาประเทศไทย จะฝากไปอย่างนี้ครับน,น,อนอกจากพระสมวงองค์ยังมีพระโสมาราชที่วัดโสการามอ,อ๋ออ๋อครับคือคือถ้ารูปหล่อรูปปั้นพระเจ้าสมาราชที่วัดโสการามนะทำองค์ใหญ่เลยนะครับแต่นอกจากที่นั่นแล้วที่อื่นๆก็ไม่ค่อยมีใครทํากันนะครับแต,แต่เนี่ยเอาละรพระเจ้าสมาราชอย่างน้อยก็มีองค์ใหญ่ละที่วัดโสการามแต่พระโมกขลีบุตรเสนาลานี่คนไทยลืมหมดเลยนะครับเออแล้วก็เรียวแทรกต่งนี้นิดเดิง ก็คืออันนี้อาจจะเป็นคําตอบที่ว่านี่แหละเห็นไหมคนไทยนิยมอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อยู่แค่รอบนอกอาจจะอาจจะนะจึงไม่ค่อยเข้าถึงสาระของพุทธศาสนาไม่เอาเลยบุคคลที่เป็นเนื้อหาสาระใช่ไหมเป็นหลักของพุทธศาสนาพระโมคคลลีบุติสเทระเป็นผู้ที่ แก้ปัญหาทางปัญญาเป็นผู้ที่ให้คำสอนชี้แจงคำสอนไหนผิดนันไหนถูกมันยังไงเนี่ยคนไทยไม่สนใจใช่ไหมเอาตะลึงริดเพราะนั้นคนไทยพุทธศาสนาะอยู่มาเท่าไรป,ปีกี่ร้อยเป็นพันปีก็อยู่อย่างเนี้ยไม่เข้าถึงเลยตัวสาระตัวเนื้อหาเนี่ยไม่เอาเลยเพราะนั้นเราต้องมาเร่งนี้ด้วย ท่านอาจารย์มีโอกาสได้พบเห็นรูปหล่อรูปปั้นพระโมคคิริบุตรเศรษฐรัที่ไหนบ้างสักแห่งไหมครับไม่เห็นเพราะอาตมาก็ไม่เคยได้ดูอยู่ไม่เห็นไม่พบผมก็ไม่เห็นไม่พบครับรูปปั้นพระอุปคุตอาตมายังไม่ได้ไปดูเลยเลยพอจิตในฤทธิ์ในเดชอะไรนะผมขึ้นกลับจากอภูไทธานีจังหวัดที่อาจารย์เฉลิบเพชรชัยก็ผ่านวัดทุ่งแก้ววัดของอาจารย์เฉลิบเพชรชัยมีคําประกาศที่หน้าวัดอ่า เขอเชิญบูชาพิคอเนตนำมาจากอินเดียเสริมสริมงคลณวีหารวัดทุ Demon> ่งแก้วผมว่าเข้าไปดูไปกันใหญ่แล้วท่านอาจารย์หมายความว่าไปงานศพหมอเอชเขาจะเสนีดีพปแดง้า้มือเป็นรูปสาวกของพระพุทธเจ้าคว้ามือไปรูปพระพิคอเนตอ้าวเอาไปใหญ่แล้วเมื่อกี้มาี่พาสนับล้วงเมื่อกี้วัดพระเชีราเจริทองอะไรรอพระพิคเนตสามเมตรครับสามเมตรอีกแล้วห้าหกกัญยา และว,วสีตูดาเอาอีกแล้วต้นตำร,รับมหาจุฬาสร้างความมิจกเนตเอามันไปกระใหญ่กระจุนทิศอาที่ท่านอาจารย์พูดแปะเลยครับไปบหละท่านเอาพระอุปคุตรพระอินทคุตมาเพื่อกันพวกพระคิกเนตเป็นต้นการไวเพราะมิชนะแล้วพวกนี้จะเข้ามาวุ่นวายเต็มไปหมดคนจะเหเขวเพราะว่าพวกนี้มาแล้วมันดึงออกนอกลู่นอกทางมันไม่ใช่ฤทธิ์แค่ฤทธิ์ที่เป็นธรรมะอย่างพระอินทคุตวคุดเนี่ย ฤทธิ์ของท่านเนี่ยมาสื่อธรรมะได้เพราะเป็นตัวกลางเป็นสื่อบันไดที่จะดึงเข้าธรรมะทีนี้ถ้าไม่มีพระอุปคุตอินทคุตพวกพระพิคเนตพระพวกอิทธิฤทธิปาฏิหารภายนอกที่มีโลภะโทสะโมหะจะดึงไปหมดก็เลยเอาพระมีฤทธิ์ที่ไม่มีโลภะโทสะโมหะมาเพื่อดึงเข้าธรรมะทีนี้คนไทยขนาดนี้ยิ่งกว่าไม่เข้าถึงหาสาระอีก นะยังเลยถลายออกไปหาอิทธิฤทธิ์ภายนอกนี่คือออกไปหามารแล้วทีนี้พุทธจะนับถือพุทธก็ว่ากันไปนี่พุทธสมโนครัวพุทธแต่ปากเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นยังไปอะไรไปภาคกี้กแน่ดิเอากันหมดครับท่านที่จานก็นั่นสิอาตาลีสิงอ่คนสนิทของพี่สุทธยาเนี่ยก็ชอบพ้นคว้าการเข้าทรงครับกาตาลีริงชาวชิกที่มาศึกษาบิทธรรมแกไปมาทั่วหมดก็บอกไอ้เจ้าอินเดียเจ้าแขกนี่ทำไมมาอยู่เมืองไทยเยอะแยะ เพื่อนที่นครปฐมก็เข้าองค์ทรงเจ้าแม่มาเทวีกันอันกับพูดภาษาแขกกันอัพเกใจแฮอับกันนำเกยแฮพูดก็ไปมาเจ้าทรงก็ตอบมาเอ๊ะแกก็บอกนี่มันไม่ใช่ภาษาแขกเนี่โอ้ต้องวิ่งหนีเพราะว่าเข้าไปที่ค้ากินก็คว้าปืนไปหลอกคนเจอคนแขกจริงเข้าเลยความลับแห่พระวัดแขกสีลมนะครับคนไทยไปกันเยอะอีกอ้าว นับถือพุทธก็ไปนับถือยินดูกันอีคือ,อคนนี่<า>แหละคนทยตอนนี้ก็คือเห่ออ,อกจากเนื้อหา,าอสาสนาพุทธแล้วแล้วก็ส่วนมากจะเป็นพวกเข้าทรงเยอะพวกชอบเจ้าแมวมาเทวีอะไรเนี่ยนี่คือสถานการณ์พุทธศาสนานปัจจุบันใช่ก็คือเนี่ยก็เคยพูดบอกพระพรหมมาใหญ่เมืองไทยถูกขับไล่มาจากอินเดีย <c oughs> อ้าวพระพรหมเนี่ยท่านขอภัยถ้าใช้ภาษาไทยท่านเรียกว่าตกกระป๋องครับในอินเดียนะ คือพระพรหมเนี่ยยิ่งใหญ่มากตอนพระพุทธเจ้าอุบัติเนี่ยพระพรหมเป็นใหญ่ใช่ไหมต่อมาพอส,สักสี่ห้าร้อยก็เริ่มตกตกมากแล้วก็มีพระวิษณุกับพระศิวะขึ้นมาพระนารายกับพระอิศวรขึ้นต่อจากนั้นพระนารายอิศวรก็ขึ้นมาเป็นใหญ่จนกระทั่งคนศาสนาพราหมณ์นี่ก็เรียกใหม่ว่าศาสนาฮินด,ดู แล้วก็แยกเป็นสองนิกายนิกายนับถือพระวิษณุหรืพอพระนารายณ์เรียกว่าวัยสนมแล้วนิกายนับถือพระศิวะหรือพระอิศวรเรียกว่าไยวะอินเดียตอนนี้ก็มีนิกายใหญ่อย,อยู่แค่สองนิกายส่วนพระพรหมนั้นไม่มีที่อยู่แล้วอินเดียน่ะนะพระพรหมนั้นต้องอาศัยวัดของสองนิกายเนี่คือพอเขามีวัดของเขามีเทพเจ้าพระศิวะวิษณุพระพรหมก็ไปอยู่ด้วยแต่พระพรหมนั้นไม่มี อิสระความเป็นใหญ่และที่อินเดียปรากฏว่ามาใหญ่อยู่ที่เมืองไทยนี่ต่อไปต่อไปพระวิษณุนารายกับพระอิศวน <c oughs> ก็จะต้องตามมาเมืองไทยนะตามมาหน่อยและมาเป็นพระตรีมูรติตรีมูรตินี่คือรวมสามใช่ไหมมีพระศิวะวิษณุแล้วก็พระพรหมตอนเนี้ ต่อไปต้องคอยดูละพระวิษณุนารายกับพระอิศวรสิวะเนี่ยจะมาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทีนี้พระพรหมก็จะแย่อีกหาที่ไปใหม่เลยคนไทยเนี่ยไม่เรียนรู้ไม่หาความรู้เรื่องสติปัญญานี่ขอภัยไม่หาก็น่าจะรู้ว่าพระพรหมที่ตัวนับถือคือใครมาจากไหนแล้วเป็นยังไงไม่รู้เรื่องเลยเอาแค่ว่าเขามีฤทธ จะสนองความต้องการในการขออ้อนวอนได้ก็เอาไม่ต้องรู้ล่ะเอาแต่ได้แสดงว่าเมืองไทยขนาดนี้มันตกต่ำไปหมดทุกทางนะครับท่านอาจารย์ก็ตกตามความพยามามาไม่มีตกอยู่ในความประมาทการทหารตำบวจบริหารการเมืองตกต่ำหมดตกต่ำก็ต้องยอมรับก็ตอนนี้ถึงได้เน้นบอกว่าปัญหาที่หนึ่งของเมืองไทยปัญหาคุณภาพคนกับการศึกษา ก็การศึกษานั่นแหละคือการพัฒนาคนครับก็ผมขออนุญาตแซมท่านอาจารย์ตอนนี้ดูทีวีช่องเก้าพันท่านพอดีมีอาจารย์จากจุฬาบอกว่าในสวีเดนเขาสอนคนให้คิดเป็นก่อนเขาจะไม่ยอมเรียนวิชาเฉพาะด้านให้เรียนปรัชญาสี่ปีครับท่านอาจารย์ให้คนคิดเป็นก่อนครับเพื่ะไปเรียนวิชาเฉพาะด้านเขาสร้างคนแบบนี้ก็ไม่เป็นไรแต่คนไทยอาตมาว่าต้องเน้นการหาความรู้คนไทยนี่บางทีข้ามไปคิดเลย ไม่หาความรู้รู้ไม่ชัดรู้ไม่จริงรู้ไม่ท่องแท้คิดคิดบทฐานข้อมูลที่ไม่เป็นจริงคิดเอาหมายความว่าได้ข้อมูลนั่นนิดนีด่หน่อยคิดแหละอย่างนี้ใช้ไม่ได้จะไปนเน้นนักนะเลยพอดคิดเป็นน่ะใช่แต่ว่าต้องคิดบทฐานของความรู้ต้องเน้นมากคนไทยนี่ขาดอย่างยิ่งเลย ความใ่รู้หาความรู้ให้ทองแท้แน่ชัดไม่มีอึกอัดก็จะคิด <c oughs> เลยพออาจารย์ผม,ผม<ว>คิดว่าสมควรแก่เวลาเดี๋ยวจะเลยเวลาที่ท่านการุณกำหนดให้นะครับ<ช>เพราะว่าท่านอาจารย์มีปัญหาสุขภาพนะครับเพื่อโยมจะเปิโดโอกาสให้ใครหรือเปล่าล่ะ,ะไม่ทราบมีโยมท่านอื่นจะก็สุดแต่ท่านอาจารย์แต่ผม ข่วงปัญหาสุขภาพท่านอาจารย์นะครับจะมาพอสู้แล้วต้องสู้เต็มที่แต่ว่าจะหน้าม,มือก็ต้องสู้เฉพาะของผมกับผมเองเนี่ยผมผมจะขอจบตรงนี้นะครับลแล้วก็ขอขอกราบขอกราบอขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างยิ่งที่ให้โอกาสพวกเรามาได้รับความรู้เป็นอันมากแล้วอยากฝากย้ําอีกรอบหนึ่งครับว่าท่านอาจารย์ แก้ไขเพิ่มเติมพระจนกรมครั้งต่อไปเนี่ยกรุณาอย่าหลงลืมพระอุปคุตพระอินทคุตเพราะว่าผมค่อนข้างแน่ใจนะครับว่าจะมีพระสาริบุตรฝ่ายปัญญาข้างเดียวนี้ไม่พอนะครับเพราะว่าเราเรามีแล้วพระโมคคัลลนะแต่ว่าอุปคุตนี่รุ่นหลังมากครับแต่แต่หมายมาคำว่าเราต้องหาตอนนี้จําเป็นต้องหาพระภิกษุที่มีอิทธิปฏิหารเพื่อดึงชาวพุทธเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับคือ ท่านอาจารย์เองเปรียบเหมือนภาษาบุตรเหมือนเหมือนต้องการต้องการสายปัญญาสายสาระปัญญาแต่เมืองไทยเนี่ยขาดผู้มีทิปฏิหารแบบพระอุปคุตไปอินทคุตจนเวลาเนี่ยเทวปุติมานกาลังรบกวนุทธสงสัยพไทยอย่างหนักผมเนี่ยพยายามสะกดรอยตามว่าเทวปุติมากําลังทําอะไรอยู่ในพิทศไทยผมพบร่องรอยไม่ใช่น้อยนะครับซึ่งไม่มีเวลาเล่าให้ท่านอาจารย์ฟังผมพบร่องรอยว่าเทวปุติมากําลังทํางานหนัก แล้วเทวปุตมานองค์ที่กําลังทางานหลักเวลานี้คนละองค์กที่รบกวนสมัยน,น้นเ,<ล>เพราะว่าองค์ที่รบกวนสมัยน,น้นท่านปาฏิารพุทธภูมิแล้วลท่านเป็นสมาธิติไปแล้วบัตรนี้มีเทวปุตมานองค์ใหม่องค์ใหม่ที่มาเป็นเป็นเจ้านะครับ<ล>องใหม่มาแทนที่แล้วและองค์ใหม่กําลังทํางานในลักษณะที่ใช้เทคนิคไม่ซ้ํากับองค์ก่อนเลย เวทวปุตตมานองคปัจจุบันนี้ใช้เทคนิคใหม่และพุทธศาสนากําลังอาการหนักเพียบเพราะฝีมือของเทวปุตตมานองคใหม่นี่ครับใช้เทคนิคที่ต่างากันโดยสิ้นเชิงเลยกับองค์ที่รบกวนทะพุทธองค์และพระอุปคุตได้ปราบไปแล้ว,วตอนนี้มีองค์ใหม่ใช้เทคนิคใหม่ครับซึ่งถ้ามีโอกาสจะเล่าถวายทานอาจารย์โอกาสต่อไปอครับ,รบทีนี้ที่ว่ายังไม่ได้ลงนะเพราะจะนันุกรมไม่ใช่อะไรมันเป็นเรื่องด้านความรู้ก็ว่าไปตามลำดับของหลักฐาน นี่พระบคุคคลนี่ก็มือหมายความเมื่อหนังสือมันขยายขึ้นก็จะถึงลำดับได้ค่อยๆไปตามลำดับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องช่วยกันและเราก็เห็นความสําคัญของพระฝ่ายธุรการจัดการอะไรต่างๆเหล่านี้ยก็สาคัญมากถ้ามีแต่ฝ่ายเนื้อหาสาระจัดการไม่เป็นก็ไปไม่รอดเหมือนกันใ <laughs> ช่ไหมหลวงพ่อก็เป็น <laughs> เรื่องใหญ่เลยจัดการเนี่ยนี่ มันก็แต่มันก็ต้องอาศัยพื้นฐานปัญญาแล้วคนที่จะจัดการได้ดีก็ต้องเข้าถึงสาระแล้วก็มัดเชื่อมมันจะเอาสาระออกมาสู่การปฏิบัติอย่างไรเนี่ยนเนี้ยจะต้องจัดการให้สําเร็จแล้วเรื่องนี้แล้วยมยังมีอะไรไม่มีแง่อะไรเลยไม่ที่ต่อไปนี่พอจะเข้าเรื่องรหรือเปล่าละ่ะ ก็ก็ได้ความกระจ่างเป็นอันมากครับก็กราบขออนุโมทนาสาธุผมยังหวังว่าจะได้มีการเอาไปเอาไปปรับปรุงเรียบเรียงเป็นเล่มนะครับก็ทาไงผมจะช่วยจัดพิมพ์ด้วยค่าใช้จ่ายในการจัดพิมพ์ผมจะช่วยด้วยครับอนุโมทนาคือตอนนี้ต้องเตือนคนไทยอย่าเพลิดเพลินหลงไหลประมาทอยู่ในเรื่องของหนี้นะคือยิ่งเราเป็นหนี้ยิ่งต้องไม่ประมาทหนักเข้าไปอีกใช่ไหมคนที่เป็นหนี้เี่ยตามหลักเราต้องยิ่งไม่ประมาท เขาก็มีตัวมาบีบคั้นแหละเราหมดอิสรภาพนี่เราเสียอิสรภาพเราจะต้องเร่งแก้ไขอะไรน,น,นะแก้พันธนาการใช่ไหมแก้เครื่องผูกมันไม่ใช่มาเพลินอยู่จนกระทั่งเขาขังไว้ตัวเองก็เพลินอยู่ในที่ขังใช่ไหมมีคนที่เพลินในที่ขังก็มีใช่ไหมเ <laughs> พราะเขารู้จักรอ <laughs> เออนี่ก็รระวังเนี่ยคนไทยเนี่ย ทำไงจะถอนตัวออกได้เป็นอิสระให้สมชื่อไทยจริงๆสัก็ที่นะเอไทยเป็นไทยเป็นอิสระแต่ตอนนี้ต้องถามตัวเองว่าเป็นอิสระหรือเปล่าเนี่ยหรือเต็มไปด้วยเครื่องผูกมัดพันธนาการหรือแม้แต่เป็นทาสไปแล้วไม่เป็นทาสอย่างน้อยเป็นเหยื่อซะเยอะเลยนะใช่ไหมเลยบอยเวลาเนี้ยเป็นเหยื่อมากนะคนไทยเนี่ย แม้แต่ระบบไอทีอะไรแต่ไรเนี่ยคนไทยนี่อยู่ในภาวะเป็นเหยื่อมากเหลือเกินจริงไหมอาจารย์ออคือแทนที entonces, discord, ่จะเป็นนายของไอทีนะไปเป็นเหยื่อไอทีซะมามันต้องคิดยังไงไงแง่เรานี่จะเป็นนายจะเป็นผู้ใช้เป็นผู้กระทํำยังไงอันนี้เป็นผู้ถูกกระทำเนี่ยถูกไอทีกระทำถูกกระทำเป็นเหยื่อ แล้วก็ประมาทหลงไหลเพลิดเพลินเป็นผู้บริโภคไม่ได้เป็นผู้ผลิตเป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นฝ่ายฝ่ายล่างทั้งนั้นเลยนะท่านอาจารย์ครับถ้าเผื่อจะมีการรวบรวมเรียบเรียงเนื้อหาที่บันทึกเทปว้วันนี้ออกเป็นหนังสือซึ่งผมจะช่วยค่บพิมพ์สำหรับสื่เต็มที่นะครับท่านอาจารย์ชอบชื่อไหนครับใช้ชื่อท่านนา,า,า,ายก เป็นไทยต้องไม่เป็นหนี้อ้าวนี่ตรงเป้งเลยนะหน้าอ่านไม่ละเป็นไทยต้องไม่เป็นหนี้ดีครับเอ่อแล้วผมอยากจะดาว,ว่าหนังสือเล่มเนี้ยน่าจะเป็นที่ที่คนอนมไปแจกจ่ายแพร่หลายกันมากด้วยเพราะเมืองไทยกําลังวิกฤตจริงๆคนจะล้มละลายกันเพียบเลยครับก็มังานก็เช่นสู้ความเป็นไทยที่ไรหนี้